เอาละครับมาถึงที่นี่แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภขอให้ไม่เจ็บขอให้ไม่จนขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองขอให้ได้คู่ขอให้ความรักมั่นคงขอลูกขอให้ชีวิตไร้อุปสรรคขอเสริมดวงขอให้เดินทางแคล้วคลาดขอให้ไม่บริวารขอให้มีผู้ใหญ่ดูแลขอให้ได้ใบดำขอให้สอบติดขอให้สงบสุขขอให้ชนะคดีความขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังขอให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขเอ้ย สาธุ ครับ อยากได้อะไรก็แค่เล็งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชอบ แล้วก็ไปอธิษฐานขอเอา แล้วก็หยอดตู้สักหน่อยสบาย แต่เอ นี่ก็ตะเวนมาหลายวัดหลายศาลแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยได้อย่างที่ขอเลย ก็เพราะจริงๆแล้ว เราเข้าใจคำว่าอธิษฐานผิดมาตลอด คำว่าอธิษฐานตรงข้ามกับคำว่าขอ
คือของเดิมเนี่ยคำว่าอธิษฐานเนี่ย แปลว่าตั้งมั่นหรือ เด็ดเดี่ยวคือหมายความว่าเราอธิษฐานใจก็คือตั้งใจเด็ดเดี่ยว การตั้งใจเด็ดเดี่ยวก็คือต้องมีจุดหมาย ว่าเรามุ่งสู่จุดหมายนั้นเนี่ย เราก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าฉันจะทำการให้สำเร็จบรรลุจุดหมายนั้นให้ได้อย่างนี้เรียกว่าอธิษฐาน
ตีความให้เข้าใจง่ายๆคือเราไม่ได้อธิษฐานเพื่อขอ แต่อธิษฐานเพื่อตั้งใจทำตั้งจิตโดยอาจจะมีพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสักขีพยาน ให้ท่านเป็นกำลังใจ ให้เป็นสิริมงคล เป็นเครื่องเตือนใจว่าจะต้องทำตามที่ตั้งใจให้ได้ ด้วยความพอใจ เบิกบานใจและก็ภูมิใจ และจริงๆแล้วจะอธิษฐานกับใครก็ได้ ที่เรารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นหลักยึด เป็นกำลังใจผลักดันส่งเสริม สนับสนุนให้เราได้ อธิษฐานกับตัวเองในวันปีใหม่ ว่าปีนี้จะผอมให้ได้จะต้องตั้งมั่นว่าจะควบคุมอาหาร อธิษฐานหรือสาบานรักกับคู่ครองในวันแต่งงาน อยากให้รักยืนยาว ก็ต้องรู้จักอดทนอดกั้นเสียสละ รู้ให้อภัยซื่อสัตย์จริงใจไม่วอกแวก อธิษฐานกับครอบครัว ว่าจะทำมาหากินให้มีเงินทอง ทำให้ทุกคนอยู่สุขสบาย ก็ขยัน ทำมาหากินไม่กลัวลำบากไม่ประมาท ฉลาดในวิธีจัดการ เลี้ยงชีพแต่พอดีหรือทำตามหัวใจ นี่แหละ การอธิษฐานที่แท้จริง กลับตาลปัตร คำพุทธที่เคยพลาด กลับมารู้ มาเข้าใจกันใหม่ เอา จะรออะไร อธิษฐานสิครับ